วัดเนินเหล็ก หรือวัดโนนเหล็ก ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบห้า บ้านเนินเหล็กหมู่ที่สี่ ตำบลโนนเหล็ก อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีที่ดินตั้งวัด สิบห้า ไร่ สามงาน สี่สิบหก ตารางวา วัดเนินเหล็กสร้างขึ้นเป็นวัดนับตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสาม โดยมีพระอธิการอาจเป็นผู้ริเริ่ม พร้อมด้วยทายกทายิกา ร่วมกันดำเนินการขออนุญาตจัดตั้งวัด วัดเนินเหล็กได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ และได้ทำการผูกพัทธสีมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบัน วัดเนินเหล็กได้สร้างอุโบสถหลังใหม่ โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน มาทรงยกช่อฟ้าอุโบสถวัดเนินเหล็ก เมื่อวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที ภายในอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปประธานปางมารวิชัย พร้อมภาพจิตรกรรมฝาผนังพุทธประวัติงดงาม ที่ด้านหลังอุโบสถมีเจดีย์บรรจุอัฐิของหลวงพ่อจิ๋ว อดีตเจ้าอาวาสวัดเนินเหล็ก วิหารหลวงพ่อจิ๋ว ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย และรูปหล่อหลวงพ่อจิ๋ว อินทสุวรรณโน และหลวงพ่อจิ๋ว สุขาจาโร อีกทั้งยังมีหลวงพ่อทันใจ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ากราบไหว้ขอพร และที่วัดเนินเหล็ก ท่านจะได้ชื่นชมธรรมาสน์ไม้แกะสลักโบราณ ฝีมือปราณีตงดงาม ที่ยังคงความสมบูรณ์แบบ ซึ่งเป็นรูปแบบที่หาชมได้ยากในประเทศไทย วัดเนินเหล็กมีเจ้าอาวาสปกครองวัดตามลำดับคือ ลำดับที่หนึ่ง พระอธิการอาจ ลำดับที่สอง พระอธิการแย้ม ลำดับที่สาม พระอธิการนิ่ม ลำดับที่สี่ พระอธิการมี ลำดับที่ห้า พระอธิการโต ลำดับที่หก พระประหลัดจ้อ ลำดับที่เจ็ด พระอธิการโต ลำดับที่แปด พระครูอุทัยธรรมวินิต หลวงพ่อจิ๋ว อินทสุวรรณโน ลำดับที่เก้า พระครูอุทัยธรรมวินิต หลวงพ่อจิ๋ว สุขาจาโร ลำดับที่สิบ พระครูอุทิศสมณคุณ ลำดับที่สิบเอ็ด พระอธิการจันทร์ ลำดับที่สิบสอง พระอธิการอัครเทพ ลำดับที่สิบสาม พระอธิการมหาเดือน ลำดับที่ สิบสี่ พระเจ้าอธิการมหาอดุล และปัจจุบันมีพระอธิการพิบูลฐานะธรรมโมดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเนินเหล็ก พระอธิการพิบูลฐานะธรรมโม เจ้าอาวาสวัดเนินเหล็ก ท่านสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโท สาขาวิปัสสนาภาวนา และได้เข้าศึกษาบำเพ็ญเพียรปฏิบัติธรรม กับท่านเจ้าคุณประเสริฐ พระภาวนาพิสารเมธี ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมธรรมโมลี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา อีกทั้งท่านยังเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อจิ๋วตั้งแต่สมัยที่ท่านเป็นสามเณร และเมื่อได้บวชเป็นพระท่านได้ศึกษาและเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เท้ากัลยาโน หลวงพ่อบุญมีแห่งวัดวาปีรัตนาราม และยังเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสมัย อาภาธโร ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญ แห่งการมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาวัดในทุกๆด้าน เพื่อก่อเกิดเป็นความเจริญรุ่งเรือง แก่วัดเนินเหล็ก อำเภอเมืองอุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานี สืบต่อไป